ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสรุปภาพยนตร์ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสรุปภาพยนตร์ระทึกขวัญลึกลับเรื่องหนึ่งจากปี 2013 กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Top Floor Cinderella ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็เป็นวันที่ดีนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โอเคนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นในคืนดึกในบ้านเงียบๆซึ่งจู่ๆก็เกิดระเบิดและไฟไหม้อย่างรุนแรง ฉากก็ตัดกลับไปที่โรงพยาบาลที่เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมาและสัมผัสความทรงจำในวัยเด็กสั้นๆเกี่ยวกับใครบางคนกำลังจมน้ำนะครับ ต่อมาไม่นานหมอก็แจ้งให้กับเธอทราบว่าชื่อของเธอคือมิกกี้ เขาได้ถามเธอว่าจำเรื่องที่เกิดขึ้นได้ไหมแต่มิกกี้เนี่ยจำแค่บ้านไฟไหม้และเริ่มร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ ฉากต่อไปนะครับหลังจากนั้นมิกกี้ก็หายดีแล้วและหมอก็บอกว่าเธอมีกระดูกหักรุนแรงซึ่งต้องมีการผ่าตัดโครงสร้างใบหน้าและกรามครั้งใหญ่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมิกกี้จำเรื่องราวในอดีตของเธอไม่ค่อยได้นะครับหมอก็เลยบอกเธอว่าเธออายุ 20 ปีและมาจากลอนดอนพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเธออายุ 9 ขวบ โดยมีเพียงแค่มิกกี้เท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นมิกกี้ก็ไปอาศัยอยู่กับเอลีนอร์ผู้เป็นป้าที่ร่ำรวยของเธอนะครับและก็ใช้ช่วงวันหยุดในทางตอนใต้ของฝรั่งเศส มิกกี้ก็ถามขึ้นมาครับว่าป้าของเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วแต่หมอก็บอกว่าเอลีนอร์เสียชีวิตก่อนที่เกิดไฟไหม้ และหลังจากนั้นก็แสดงรูปภาพของจูเลียนะครับที่รู้จักกับมิกกี้มาตั้งแต่เด็ก แต่ทว่ามิกกี้เนี่ยจำเธอไม่ได้เลยนะครับหลังจากนั้นไม่นานจูเลียซึ่งตอนนี้เป็นผู้ปกครองของมิกกี้ก็มาถึงโรงพยาบาลเพื่อพาเธอกลับบ้านจากนั้นจูเลียก็พาเธอไปที่ลอนดอนนะครับและก็ไปยังบ้านหลายหลังที่ป้าเอลีนอร์เป็นเจ้าของ ในค่ำคืนนั้นมิกกี้ก็ฝันร้ายเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ซึ่งทำให้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาและโทรศัพท์ก็เริ่มดัง และปรากฏว่าจากโทรศัพท์เนี่ยเป็นชายหนุ่มที่ชื่อแจ็คนะครับต้องการจะพบกับมิกกี้แต่จูเลียรับสายจากอีกห้องหนึ่งและก็บอกว่าตอนนี้มิกกี้ยังไม่พร้อมก่อนที่จะวางสายไป เช้าวันรุ่งขึ้นมิกกี้ได้รับจดหมายที่มีรูปเพื่อนเก่าของเธอและเธอสังเกตเห็นเด็กชายคนหนึ่งในนั้นด้วย จูเลียจึงเปิดเผยนะครับว่าเขาเป็นหนึ่งในแฟนของมิกกี้ที่ชื่อว่าแจ็ค และตอนนี้มิกกี้ก็สังเกตเห็นรูปนะครับว่ามีผู้หญิงเกือบทุกรูปเลยและจูเลียก็อธิบายว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือโมเดนิก้าเพื่อนของเธอนั่นเอง ซึ่งพวกเขาเรียกว่าโด ปรากฏว่าโดเนี่ยเป็นลูกสาวของแม่บ้านของเอเลนอร์นะครับมิกกี้ก็อยากเจอเธอแต่จูเลียก็บอกว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเธอยังเปิดเผยอีกว่าเมื่อมิกกี้อายุ 21 ปีเนี่ยเธอได้รับมรดกทรัพย์สินทั้งหมดของป้าต่อไปนะครับมิกกี้ก็สังเกตเห็นที่อยู่ของทนายความที่เขียนไว้บนจดหมายและเธอก็เกิดไอเดีย ต่อมาเธอออกไปข้างนอกกับจูเลีย เธอทิ้งหญิงชราแล้วก็ขึ้นแท็กซี่ออกไปนะครับ ในไม่ช้าเธอก็มาถึงที่อยู่ของทนาย ซึ่งเธอได้พบกับชายที่ชื่อว่าเจมส์แชน ซึ่งกลายเป็นทนายความของเอลินอร์ป้าของเธอนะครับ มิกกี้ก็บอกกับเขาว่าเธอได้รับจดหมายจากที่อยู่ที่นี่ เจมส์ก็เลยบอกว่าน่าจะถูกส่งมาจากแจ็ค ซึ่งทำงานที่นี่ด้วย ในขณะออกจากออฟฟิศมิกกี้ก็เจอกับแจ็ค และมิกกี้ก็จำเขาได้จากรูปภาพนะครับ จากนั้นทั้งสองก็คุยกันสั้นๆ อย่างกระอักกระอ่วน ก่อนที่เขาจะชวนเธอไปที่บ้านของเขา แต่เมื่อไปถึงที่นั่น เขาก็ให้กุญแจห้องพักเก่าของเธอก่อนที่จะให้ที่อยู่ จากนั้นเขาก็ตรวจสอบมือที่ถูกไฟไหม้ของเธอด้วย และในระหว่างนี้นะครับมิกกี้ก็เริ่มนึกถึงความทรงจำของพวกเขาร่วมกัน และทั้งสองก็ลงเอยด้วยกันมีอะไรกัน หลังจากที่พวกเขาสำเร็จภารกิจแล้วนะครับมิกกี้ก็ถามเขาเกี่ยวกับโด และเขาก็เปิดเผยนะครับว่าโดเนี่ยเคยเข้ามาขวางความสัมพันธ์ของพวกเขาเสมอ จากนั้นเขาก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่เผยว่าโดเสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้เดียวกัน ทำให้มิกกี้ตกใจมากนะครับ ต่อไปผู้หญิงที่กระวนกระวายใจก็ขอน้ำดื่ม และในขณะที่แจ็คออกจากห้อง เธอก็รีบฉวยโอกาสหนีไป โดยที่ไม่กล่าวคำอำลา หลังจากนั้นไม่นานครับมิกกี้ก็มาถึงอพาร์ตเมนต์เก่าของเธอ และก็เข้าสู่ระบบ โดยใช้รหัส JPAVA เมื่อเข้าไปข้างในนะครับ เธอสังเกตเห็นรูปภาพหลายรูปบนผนัง ซึ่งเผยให้เห็นว่าเธอเคยทำงานเป็นนางแบบ ในขณะสำรวจบ้าน เธอพบกระเป๋าเดินทางที่มีป้ายชื่อโดมินิก้า มิกกี้ก็เปิดมัน และในไม่ช้าก็พบจดหมายหลายฉบับที่เอลินอร์ส่งถึงโด ซึ่งทำให้เธอสับสนนะครับ เธอยังพบไดอารี่ส่วนตัวของโดด้วย ซึ่งเธอเริ่มอ่านเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของโด และฉากตัดไปนะครับ ภาพย้อนอดีตที่เราเห็นโดทำงานที่ธนาคาร ตอนที่เธอเห็นมิกกี้เดินผ่านไป ในเช้าวันหนึ่ง โดก็เดินเข้าไปหาเธอข้างนอกและก็แนะนำตัวเอง เตือนเธอว่าพวกเขาเนี่ยเคยใช้เวลาช่วงวันหยุดในฝรั่งเศสด้วยกัน และหลังจากนั้นไม่นานมิกกี้ก็จำเธอได้นะครับ และรู้ว่าโดเพิ่งมาลอนดอนเมื่อไม่นานมานี้ และมิกกี้ก็ให้เบอร์เธออย่างตื่นเต้น และก็ชวนเธอไปเที่ยวด้วยกัน เมื่อกลับมาถึงบ้านโดก็หยิบแมกกาซีนที่มีแต่รูปของมิกกี้ออกมาดู และเธอก็ดูกำลังหลงใหลในตัวของมิกกี้มาก ต่อมาเธอก็โทรหามิกกี้นะครับ และมิกกี้ก็เชิญเธอไปที่บ้าน โดก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ และตื่นเต้นมากๆ ในไม่ช้าเธอก็มาถึงที่อยู่ที่เธอพบมิกกี้กำลังพยายามถ่ายรูป แต่ปรากฏว่ามิกกี้เมามาก และในที่สุดก็สลบไป โดจึงดูแลเธอและค้างคืนที่นั่น เช้าวันหนึ่ง มิกกี้ตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อไปทำงาน แล้วก็ทิ้งจดหมายไว้ให้โด เชิญชวนเธอมาพบกันอีกครั้งในคืนนี้ และในคืนนั้นเองโดก็เดินทางมาถึงที่คลับที่ไม่น่าไว้วางใจแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งมิกกี้และแจ็คเนี่ยกำลังเต้นรำและสนุกสนานกัน พวกผู้หญิงก็ทักทายกันอย่างน่าตื่นเต้น แต่เมื่อแจ็คเริ่มจูบมิกกี้ โดรู้สึกเสียใจนะครับ ด้วยเหตุผลบางอย่าง ต่อมาเนี่ยเด็กผู้หญิงทั้งสองคนก็กลับไปที่บ้านของโด และก็เริ่มดูรูปวัยเด็กของพวกเขาอย่างตื่นเต้น มิกกี้ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหลังจากนั้น และโดก็เปิดเผยนะครับว่าเธอและแม่ย้ายไปอยู่ไกลแค่ไหนเมื่อเร็วๆนี้ และแม่ของเธอก็เสียชีวิตด้วย หลังจากนั้นเธอก็มาลอนดอนเมื่อมิกกี้ถามถึงพ่อของเธอ โดก็เปิดเผยนะครับว่าเขาฆ่าตัวตายไปนานแล้ว ซึ่งทำให้มิกกี้ตกใจมาก ในค่ำคืนนั้นในขณะที่โดหลับอยู่ เธอฝันถึงตอนที่เธอเกือบจมน้ำที่สระน้ำนะครับ เพราะว่าเธอว่ายน้ำไม่เป็น และเธอกำลังขอความช่วยเหลือจากมิกกี้ และก็เกาะคอของมิกกี้ด้วย ทำให้เด็กผู้หญิงทั้งสองคนต้องดิ้นรน มิกกี้จึงปล่อยเธอทำให้โดเนี่ยเกือบจมน้ำจนกระทั่งจูเลียมาถึงและก็ช่วยเธอไว้ ต่อมามิกกี้ก็หวาดกลัวสิ่งนี้แล้วก็อับอายมากครับ เธอจึงวิ่งหนีไปจากที่นั่น โดยที่มีโดตามมา และทั้งคู่ก็ได้เห็นสิ่งที่น่าตกใจนะครับ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้แม่ของโดเนี่ยต้องพาลูกสาวของเธอออกไป และหลังจากนั้นเด็กผู้หญิงทั้งสองก็ถูกแยกจากกันในที่สุด ต่อไปนะครับโดที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตื่นขึ้นจากความฝันร้ายนี้ และพบว่ามิกกี้นอนหลับอยู่บนตัวเธอ โดพยายามที่จะไปทำงาน แต่มิกกี้ไม่ยอมนะครับ แถมยังชวนเธอย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่า และดูเหมือนว่าโดจะพอใจที่ได้ยินแบบนี้นะครับ หลังจากมิกกี้ออกไปทำงาน โดก็สังเกตเห็นโทรศัพท์ดัง และตระหนักว่าเพื่อนของเธอลืมมันไว้ และเธอก็หยิบมันขึ้นมา ปรากฏว่าเป็นเอลินอร์ ซึ่งป้าเอลินอร์ก็ตกใจที่รู้ว่าโดและมิกกี้กลับมาติดต่อกันอีกครั้งนะครับ หลังจากหลายปี และจากนั้นฉากก็ตัดกลับมาปัจจุบัน มิกกี้กำลังอ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้ในไดอารี่ เมื่อเธอได้ยินเสียงคนเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ เธอก็ออกจากห้องอย่างระมัดระวัง และก็ตกใจที่เห็นจูเลียอยู่ที่นั่น ซึ่งเรียกเธอว่าโด เด็กผู้หญิงที่สับสนก็ถามว่ามันหมายความว่าอะไร แต่จูเลียรับรองกับเธอนะครับว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เพราะตอนนี้เธอคือมิกกี้แล้ว แต่มิกกี้ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ เธอเลยตกใจและก็ออกจากอพาร์ตเมนต์ไป ต่อมาเมื่อเธอมาถึงที่โรงแรมเพื่อพักค้างคืน แต่มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น เมื่อเธอรู้ตัวว่าเธอเนี่ยกำลังเขียนชื่อโดมินิก้าลงในทะเบียนโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเข้าไปในห้องเนี่ยมิกกี้ก็เริ่มอ่านไดอารี่อีกครั้งหนึ่ง และผ่านภาพย้อนอดีตอีกครั้ง เราเห็นเด็กผู้หญิงสองคนเติบโตใกล้ชิดกันมากขึ้นทุกวันและอยู่ด้วยกัน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าโดจะผูกพันกับมิกกี้มากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มหึงหวงเมื่อเธออยู่กับแจ็ค วันหนึ่งนะครับโดก็ได้รับจดหมายจากเอเลนอร์ ซึ่งป้าได้ส่งเช็คมาให้เธอด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับและหญิงสาวดูเหมือนจะดีใจที่ได้ยินจากเธอแล้วก็เขียนตอบด้วย หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มติดต่อกันเป็นประจำในช่วงเวลาหนึ่ง และในเวลานี้โดพยายามเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเธอให้ดูเหมือนกับมิกกี้และการปรากฏตัวอย่างต่อเนื่องของเธอในชีวิตเนี่ยพวกเขาก็เริ่มสร้างความรำคาญให้กับแจ็คนะครับ และในที่สุดโดกับแจ็คก็ทะเลาะกันครับเมื่อโดบอกว่าแจ็คเนี่ยสูบเงินจากมิกกี้เรื่องนี้ก็ทำให้แจ็คเสียใจมากจนเขาบอกแฟนสาวว่าไม่ต้องเอาเงินมาให้เขาอีกแล้วและก็ไปสนุกกับคนอื่นๆสิ่งนี้ก็ทำให้มิกกี้เสียใจมากด้วยเช่นกันนะครับและการเห็นเธอเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้โดเศร้าไปด้วย เมื่อกลับมาถึงบ้านโดก็บอกกับมิกกี้ในที่สุดครับว่าเธอรักมิกกี้แต่นี่กลับทำให้มิกกี้โกรธเธอและพยายามจูบโดอย่างรุนแรงและก็ถามว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องการใช่ไหมและก็ตะโกนใส่เธอก่อนที่จะไล่เธอออกจากบ้าน โดที่อารมณ์เสียก็เขียนจดหมายถึงเอลินอร์ครับบ่นว่ามิกกี้เนี่ยปาร์ตี้ทั้งคืนและแสดงความกังวลต่อเธอ ในปัจจุบันมิกกี้ก็กลับไปหาจูเลียแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเนื่องจากบันทึกไดอารี่จบลงแล้วตรงนี้นะครับจูเลียก็เริ่มพูดความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และมิกกี้ก็ถามเธอว่าทำไมเธอถึงเรียกเขาว่าโด ในฉากก็ตัดกลับไปภาพย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อจูเลียมาลอนดอนเพื่อเยี่ยมมิกกี้พร้อมกับข่าวว่าสุขภาพของเอลินอร์เนี่ยกำลังทรุดโทรม หมอก็บอกว่าป้าเอลินอร์เหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะครับเธอก็เลยขอให้ลูกสาวไปฝรั่งเศสเพราะเอลินอร์อยากจะเจอพวกเขา และมิกกี้ก็ปฏิเสธที่จะไปเพราะเธอไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับป้าเลย ดังนั้นจูเลียจึงตบหน้าเธอนะครับและมิกกี้ก็เผลอไปโดนโดด้วยซึ่งทำให้เธอเสียใจมากนะครับหลายวันต่อมาจูเลียก็ไปพบกับโดเป็นการส่วนตัวเพื่อทานอาหารเย็น และเห็นได้ชัดนะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ชอบมิกกี้เธอได้เตือนโดให้หลีกเลี่ยงผู้หญิงที่มีปัญหาและก็บอกว่าเธอได้อ่านจดหมายของโดถึงเอลินอร์แล้วและจูเลียยังเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่าตอนที่เธออายุ 18 เนี่ยเอลินอร์ก็เห็นอะไรบางอย่างในตัวเธอและก็เสนอทุกอย่างให้ แต่ในที่สุดมิกกี้ก็มาทำลายแผนการของพวกเธอจากนั้นเธอก็รับรองกับโดว่าเธอสมควรได้รับชีวิตที่ดีกว่าและก็ขอให้เธอชักชวนมิกกี้ให้ไปฝรั่งเศส โดลังเลนะครับแต่จูเลียให้เบอร์ติดต่อและก็บอกว่าเธอสามารถช่วยโดได้ หลายวันต่อมามิกกี้เองก็เปลี่ยนใจและตัดสินใจเดินทางไปฝรั่งเศสกับโดนะครับระหว่างทางเธอก็บ่นเรื่องป้าเอลินอร์ เธอคนที่รู้สึกว่าถูกละเลยมาโดยตลอดในวัยเด็กและก็เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเธอถูกเลี้ยงดูมาโดยจูเลีย ในฉากต่อไปนะครับพวกเขาก็มาถึงโรงพยาบาลและพวกเขาก็พบว่าเอลินอร์เนี่ยอยู่ในอาการที่แย่มากๆแล้วหญิงชราก็พูดอะไรแทบไม่ได้เลย ต่อมานะครับพวกเขาก็กลับไปที่วิลล่าในฝรั่งเศสตอนใต้ที่ที่พวกเขาเนี่ยเคยใช้เวลาช่วงวันหยุดของวัยเด็ก จากนั้นทั้งสองก็ใช้เวลาวันๆไปกับปั่นจักรยานเล่นว่ายน้ำที่ชายหาดและก็ปาร์ตี้ อยู่มาวันหนึ่งเราเห็นว่ามิกกี้สอนโดว่ายน้ำในทะเลครับเมื่อพวกเธอถูกชายลึกลับสังเกตเห็นในระยะไกล ในช่วงบ่ายโดก็ไปที่ร้านกาแฟท้องถิ่นจากนั้นเธอก็โทรหาจูเลียซึ่งถามจูเลียว่าจูเลียซื่อสัตย์กับสิ่งที่เธอต้องการหรือไม่ และการที่โดบอกว่าเธอต้องการมิกกี้แต่จู่ๆจูเลียก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำลายชีวิตของโด ซึ่งปรากฏว่าในวันที่โดเกือบจมน้ำเนี่ยพวกผู้หญิงเห็นเอลีนอร์กับพ่อของโดอยู่ด้วยกันครับ มีความสัมพันธ์ชู้สาวจูเลียก็เลยเปิดเผยว่ามิกกี้บอกเรื่องนี้กับแม่ของโดและนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาต้องย้ายออกไป และหลังจากนั้นพ่อของเธอก็ฆ่าตัวตายพอได้ยินดังนั้นโดก็ตกตะลึงและจูเลียก็บอกเธอว่ามิกกี้จะไม่มีวันรักเธอก่อนที่จะขอให้เธอทำอะไรบางอย่าง ในวันต่อมานะครับโดก็ยังคงถูกหลอกหลอนด้วยการตายของพ่อซึ่งทำให้เธอเกลียดมิกกี้มากขึ้นเรื่อยๆบ่ายวันหนึ่งจูเลียก็มาแจ้งข่าวร้ายว่าเอลินอร์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเมื่อคืนนะครับซึ่งทำให้มิกกี้เสียใจมากหลังจากปลอบเธอแล้วนะครับจูเลียก็เข้าไปหาโด ซึ่งตอนนี้พอเธอพร้อมที่จะจัดการกับมิกกี้แล้วและเธอก็ถามว่าเธอต้องทำอะไร จูเลียก็เลยพูดว่าวันที่ 4 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเกิดของโดพวกเขาจะฉลองกันข้างนอกและในคืนนั้นพวกเธอจะกำจัดมิกกี้ต้องถอดท่อแก๊สและจุดไฟเผาบ้าน และความเสียหายจะรุนแรงมากจนทุกคนคิดว่าเกิดหม้อไอน้ำขัดข้อง และจูเลียก็ขอให้โดทำตอนตีหนึ่งและรับรองว่าไม่มีอะไรผิดพลาด หลังจากนั้นเธอก็พาโดไปที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าเป็นมิกกี้เพื่อเข้ามารับตำแหน่งของมิกกี้แทนต่อ และเมื่อวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาวันเกิดของโดก็มาถึง แล้วเราได้เห็นเด็กผู้หญิงทั้งสองฉลองกับเพื่อนใหม่ในช่วงนี้นะครับโดจงใจทำให้มิกกี้ดื่มเยอะมากๆและก็ยังให้เธอลองยาอีกด้วยในที่สุดพวกเธอก็กลับบ้านนะครับแต่มิกกี้เนี่ยเมามากๆโดก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเธอแล้วก็พาเธอไปนอนต่อ โดลงไปข้างล่างนะครับที่ซึ่งเธอถอดท่อแก๊สในห้องน้ำแล้วก็ปิดประตูเพื่อให้แก๊สเนี่ยเติมเต็มห้องจากนั้นเธอก็จุดเทียนและก็วางไว้ในห้องของมิกกี้ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็เปิดประตูห้องน้ำซึ่งทำให้บ้านระเบิดอย่างสมบูรณ์ ในระหว่างนั้นเธอก็ติดไฟและกระโดดออกมาจากหน้าต่างนะครับในขณะที่จูเลียรอเธออยู่ข้างนอกอย่างไรก็ตามหลังจากที่ล้มลงใบหน้าของเธอก็จำแทบไม่ได้เลย และสุดท้ายเธอก็สูญเสียความทรงจำตัดกลับมาในปัจจุบันครับจูเลียก็กล่าวว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น แต่มิกกี้ซึ่งจริงๆแล้วก็คือโดนะครับเริ่มเสียสติเธอกำลังคิดว่าจะโทรหาตำรวจแต่จูเลียก็หยุดเธอเอาไว้แล้วก็บอกว่าพวกเธอเนี่ยได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วตอนนี้เธอคือมิกกี้คนใหม่ และหลังจากที่ทนายเชื่อเช่นนี้เธอก็ได้รับมรดกทรัพย์สินทั้งหมดของเอลินอร์ในวันเกิดครบรอบ 21 ปีของเธอนะครับ หลังจากนั้นทั้งสองก็กลับไปยังทางใต้ของฝรั่งเศสที่ซึ่งโดสำรวจสถานที่และก็สังเกตเห็นรูปภาพมากมายของเธอตั้งแต่สมัยเด็กซึ่งค่อยๆเริ่มนำความทรงจำของเธอกลับมานะครับ คืนนั้นเธอก็เจอกับรถเก่าๆคันหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยเคยนั่งด้วยกันตอนเด็กๆนะครับทันใดนั้นชายลึกลับคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งเคยจ้องมองเด็กผู้หญิงอยู่เสมอ เขาชื่อว่าเซอร์เก้และเขาก็ชมรถราคาแพงโดยบอกว่าราคามันสูงถึง 100,000 ยูโรได้ และจู่ๆเขาบอกว่าเขาอยากจะพาเธอไปเที่ยวเพราะเขาอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้กับเธอฟัง ซึ่งทำให้เธอก็สับสนนะครับแต่ฉากก็ตัดกลับไปภาพย้อนอดีตที่เราเห็นเซอร์เก้เข้าหามิกกี้บนชายหาดนะครับ เพื่อพูดคุยกับเธอเขาก็บอกกับเธอว่าเขาได้ยินโทรศัพท์ที่น่าสนใจที่เพื่อนของเธอโทรจากร้านกาแฟ จากนั้นเราสังเกตว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยทำงานที่คาเฟ่เดียวกันกับที่โดเคยไปโทรหาจูเลียในอังกฤษนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็เกิดความสงสัยและก็แอบฟังบทสนทนาของพวกเขาจากโทรศัพท์บ้านอีกเครื่อง และในที่สุดเขาถึงรู้ถึงแผนการร้ายของพวกเธอนะครับเซอร์เก้ก็บอกเรื่องนี้ให้กับมิกกี้และยังเรียกเงิน 1,000 ยูโรเพื่อแลกกับข้อมูลด้วยซึ่งเธอก็ตกลงที่จะให้ตอนนี้มิกกี้รู้แผนแล้วนะครับและเธอเริ่มจับตาดูโดกับจูเลียจากนั้นเธอก็แกล้งทำเป็นดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เล่นยาในวันเลี้ยงวันเกิดของเธอ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเธอยังคงมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะครับ และในตอนนี้เด็กผู้หญิงก็ตกใจที่ได้ยินเรื่องนี้แต่ก็ยังสับสนว่าเธอคือมิกกี้หรือโดกันแน่ตอนนี้เซอร์เก้ก็เรียกร้องเงิน 100,000 ยูโรเพื่อแลกกับความเงียบของเขานะครับหรือขู่ว่าจะเปิดโปงเธอ ซึ่งเธอก็ตกลงที่จะให้เงินจากนั้นมิกกี้ก็กลับบ้านและเธอก็บอกจูเลียว่ามีผู้ชายที่ทำงานในร้านกาแฟอ้างว่าได้ยินบทสนทนาทั้งหมดของพ่อเธอ แต่เธอก็ยังยืนยันกับจูเลียนะคะว่าเธอยังไม่ได้บอกเขาเรื่องที่จูเลียร่วมมือกับโดเพื่อฆ่ามิกกี้จากนั้นจูเลียก็กล่าวว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเกิดครบรอบ 21 ปีของมิกกี้ดังนั้นเธอจะไปพบทนายความในลอนดอนหลังจากนั้นเงินทั้งหมดจะถูกส่งต่อให้กับเธอ ในวันต่อมาจูเลียก็ได้ไปพบกับทนายความเจมส์ไวในทางกลับกันครับเราเห็นมิกกี้กำลังเตรียมตัวเดินทางไปลอนดอนปรากฏว่าเธอได้บันทึกบทสนทนาของพวกเธอกับจูเลียซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยยอมรับนะคะว่าวางแผนฆ่ามิกกี้ที่อื่น ทนายความและจูเลียก็อ่านพินัยกรรมของเอลินอร์และก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจ ในขณะเดียวกันนะครับมิกกี้ก็ไปที่คาเฟ่ที่เธอพบกับเซอร์เก้และก็พาเขาไปขับรถเล่น หลังจากมาถึงที่ลอนดอนครับ เธอก็ให้กุญแจรถแก่เขา และก็บอกว่าเขาสามารถเก็บมันไว้ได้เพื่อแลกกับการหุบปากต่อไป และต่อมาไม่นานมิกกี้ก็เข้าไปในบ้านของจูเลียแล้วก็เรียกชื่อของเธอ แต่ที่นั่นว่างเปล่า ในที่สุดเธอก็พบจูเลียอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำดูเหมือนว่าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดครับ จู่ๆจูเลียก็ออกมาประกาศว่าเอลินอร์ยกทุกอย่างให้กับโดแทนที่จะเป็นมิกกี้ นั่นก็หมายความว่าแผนการทั้งหมดของพวกเขาเนี่ยสูญเปล่า ปรากฏว่าเอลินอร์รู้สึกผิดหวังที่ความสัมพันธ์ของเธอกับพ่อของโดได้ทำลายชีวิตของโด เธอเลยตัดสินใจยกทุกอย่างให้กับโดเพื่อชดเชย เมื่อได้ยินดังนั้น หญิงสาวจึงพูดว่ามิกกี้รู้ทุกอย่าง แต่จูเลียยืนยันว่าเธอไม่รู้ ไม่อย่างนั้นเธอคงทำอะไรบางอย่างเพื่อหยุดโดไปแล้ว แต่เมื่อพูดเช่นนี้จูเลียก็ตระหนักได้นะครับว่า คนที่อยู่ตรงหน้าเธอตอนนี้เนี่ยคือมิกกี้ตัวจริง ไม่ใช่โด และแล้วมิกกี้ก็เปิดเผยนะครับว่าเธอได้บันทึกคำสารภาพของจูเลีย และยังส่งให้ทนายความแล้ว ซึ่งทำให้จูเลียโกรธมากๆ จนผลักเด็กผู้หญิงลงไปในน้ำแล้วก็เริ่มบีบคอเธอ ระหว่างนี้เนี่ยมิกกี้ก็หวนนึกถึงตอนที่เธอกับโดอยู่ในสระและเกือบจมน้ำ เธอยังจำได้ถึงคืนที่เกิดไฟไหม้ด้วย ตอนนี้เธอเจอโดก่อนที่เธอจะปิดประตูห้องน้ำนะครับ ปรากฏว่าโดรู้สึกผิดในนาทีสุดท้ายแล้วก็ขอโทษ มิกกี้ก็เลยชวนเธอไปด้วย แต่โดรู้ตัวว่ามันสายเกินไปแล้วสำหรับเธอ และก็ขอให้เพื่อนของเธอวิ่งหนีไป ก็เลยทำให้มิกกี้กระโดดออกมาทางหน้าต่าง และมิกกี้ก็เลยรอดชีวิตส่วนโดเนี่ยก็เลยถูกไฟไหม้ไปนะครับ ฉากตัดกลับมาในปัจจุบันจูเลียพยายามที่จะทำให้มิกกี้หายใจไม่ออก แต่มิกกี้ก็ควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็กระแทกหัวของจูเลียกับกำแพง หญิงใจร้ายได้เสียชีวิตไปในไม่ช้า หลังจากนั้นมิกกี้ก็ร้องไห้แล้วก็เดินจากไป เธอเดินไปถึงที่ชายหาด จากนั้นเธอก็ว่ายน้ำทั้งคืนในมหาสมุทร ซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่าเธอคือมิกกี้ เพราะโดเนี่ยว่ายน้ำไม่ได้ และหนังก็จบลงด้วยภาพนิมิต มิกกี้ตื่นเช้ามาบนชายหาดแล้วก็เดินจากไป ด้วยความกระตือรือร้นที่จะทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง โอเคครับทุกคน และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ